ติดตั้งจอ Android ไปแล้วนะครับไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ไม่สามารถเล่น YouTube Play Store เข้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากวันเดือนปีเวลาไม่เป็นปัจจุบันนะครับผมYouTube ก่อนนะครับ เปิด YouTube ดูนะครับผม โอเค มันจะขึ้นว่าคุณออฟไลน์อยู่นะครับ โปรดตรวจสอบการเชื่อมต่อ Play Store นะครับ เข้าได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับ Chrome โอเค ก็เข้าไม่ได้นะวิธีแก้นะครับ ก็เข้าแอปนะครับ การตั้งค่า เลื่อนไปที่ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มันจะมีเมนูวันและเวลาอยู่นะครับ วันที่และเวลาอัตโนมัตินะครับ ให้เลือกใช้ 2 อันก็คือใช้เวลาที่ให้โดย GPS กับปิดนะครับผมแล้วก็ตั้งเอาเองเลย เขตเวลาให้เลือกเป็นบวก7นะครับผม